มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเก็บผักติ้วฝรั่งนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะใส่ชื่อทางวิทยาศาสตร์เอาไว้ให้ด้วยนะ อันนี้ค่ะรสชาติจะเหมือนใบมะขามอ่อนของเมืองไทยเรานะคะสำหรับใส่ต้มปลาต้มไก่นู่นนี่นั่นกินกับลาบกินกับก้อยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ชอบเนาะ ป้าวิบอกว่าจะเก็บไปกินกับส้มตำพี่ย่าก็เลยบอกว่าถ้ากินกับส้มตำมันจะออกเปรี้ยว เพราะฉะนั้นเนี่ย เหมาะที่สุดคือกินกับลาบ คืออร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือกินสดได้เลยนะคะ ใบมะขามอ่อนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะเพื่อนๆ เปรี้ยวอร่อยเต็มเลยค่ะ ดูดอกไม้เพื่อนๆป้าวิขาโคลสมาใกล้ๆเพื่อนๆเห็นต้นเขาหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือต้นของเขานะเพื่อน ใบของเขาจะเป็นลักษณะเรียวยาว แบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีอะไรนะคะ จะไม่มีขนไม่มีอะไรนะเพื่อนๆ จะเป็นเรียบๆ แล้วก็ ยอดของเขาต้นของเขาจะเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ เป็นเหลี่ยมๆลูบขึ้นลูบลงได้สบายค่ะ ไม่ปักมือนะ แล้วดอกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กินได้ทั้งต้นเลยค่ะ อย่างเงี้ย คือกินได้หมดเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆดูดอกไม้สิเขาเกิดในป่านี้นะคะ เป็นป่าหน้าบ้านเราเองนะคะเพื่อน ถามว่ามีคู่แฝดไหมตัวนี้มีนะเพื่อนๆ อันนี้คู่แฝดเขาเลยเนี่ย แต่มันจะเป็นต้นใหญ่กว่าใบใหญ่กว่านะ เนี่ยจะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะ คือจะดูรู้ค่ะ ดูรู้ นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเต็มสวนไปหมดเลยเนี่ย อย่างเงี้ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยค่ะ อร่อยค่ะ เปรี้ยว เปรี้ยวนิดๆ ใบมะขามอ่อนยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยรสชาติ ละมุนละมุนตุ้นจะไม่เปรี้ยวโดดๆนะคะเพื่อนๆ จะไม่เปรี้ยวโดดๆเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเก็บกันค่ะ ตำไลค์ให้ด้วย เพื่อนๆดูป้าวิเก็บนะคะ
บางทีเรา เหมือนกับแบบว่า
แฟนคลับป้าวินะคะวันนี้ก็ได้เห็นนางสมใจเด้อ
ไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้ ไม่ค่อยรู้
ที่ถามหากันอะ
ไม่ค่อยรู้
นี่ค่ะเพื่อนๆดูดอกไม้นะพี่จะถ่ายดูนี่ดูตรงป้าวิเก็บนะเพื่อนๆ จะได้รู้ว่าต้นเขาเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ เนี่ยค่ะ ในมือป้าวินะคะ
ไม่ค่อยมีใครเก็บนะ
เขาไม่รู้อะค่ะ
ที่ดูในคลิป
แต่มีที่สวีเดนค่ะสวีเดนคนสวีเดนเขาจะรู้จักกันดี
เหรอ
ป้าวิโชว์กำในมือหน่อยค่ะ เพื่อนๆดูดิดูความสวยโอ้โห เวอร์วังอลัง
พรุ่งนี้จะได้กินต้มไก่
ใช่แล้ว
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมแสดงว่ากวางมากิน
เพื่อนๆกวางก็กินนะทุกคนนี่นี่ดูดิดูรอยกัดจะไม่เหมือนรอยเด็ดนะเพื่อน
กวางมาให้กวางกิน ของอร่อยแสดงว่าเอาไปล้างท้องได้
ใช่ค่ะ คือเปรี้ยวไม่โดดนะเพื่อนๆคือเป็นเปรี้ยวแบบ
ที่อร่อยอร่อยกว่า
เปรี้ยวอร่อยอ่ะ เปรี้ยวพอกินเปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวไม่โดดนะเพื่อนๆ
มะขามมันอร่อย
อันนี้อร่อยกว่าใบมะขามนะป้าวิบอกเพื่อนๆ กินสดได้อะไรได้ค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ นี่งามเพื่อนๆดู ดอกไม้ก็งามในป่า นี่ เดี๋ยวพี่ย่าจะให้เห็นป่าอันนี้เป็นป่าเห็ดของพี่ย่าน่ะนะคะเพื่อนๆทุกคน เดินเข้าไปในมุมโน้นน่ะป่าเห็ดของพี่ย่าเลยนะเพื่อนๆ อุ้ยดูสิยอดปุรุษปิลิตเพื่อนๆดู โอ้โห งามมาก เพลินน่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยมันเพลินนะเพื่อนๆมีผักให้เก็บทั้งปี แล้วก็มีผักให้กินทั้งปี ฮัลโหลทุกคน ข้างหลังคือป้าวินะคะข้างหลังคือหม่อมป้าของเรานะคะกำลังก้มๆเงยๆเก็บใบผักติ้วฝรั่งจ้าอะลาลา <laughs> ทุกคน พี่ย่าจะบอกว่า ถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวประเทศเดนมาร์กหรือว่าแถวทวีปยุโรปนะคะฤดูนี้เป็นฤดูกาลของ การกินผักป่าแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเห็ดตามมานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยว พอเห็ดออกแล้วเดี๋ยวพี่ย่าจะพาไปเก็บเห็ดนะ ปกติพี่ย่าก็จะไปกับป้าวินะคะ ทุกคน <laughs> ป้าวิดูป้าวิดูป้าวิทุกคนดูนางดูนางตรงนี้อวบอวบตรงนี้อวบอวบนางบอก <laughs> คือมันเต็มไปหมดเลยไงเพื่อนๆคือเต็มไปหมดแล้วกวางเขาก็ออกมากินนะเพื่อนๆเพราะว่ายอดมันอ่อนไงเพื่อนๆพอยอดอ่อนๆแล้วแบบ จริงๆเพื่อนๆมันอร่อยมากๆเลยนะคะ เนี่ย เปรี้ยว ป้าวิขาน้องรู้แล้ว เหมือนผักติ้วยังไงอย่างนั้นเลย ป้าวิไม่รู้จักผักติ้วนะทุกคน <laughs> เปรี้ยว นี่นะคะเพื่อนๆ ป่าของพี่ยา ป่าของเราเองจ้ะ ดอกมงดอกไม้ก็สวยสดงดงามค่ะเพื่อนค่ะ แกฝรั่งค่ะกำลังงามสวยมากเลยค่ะ ใครที่จะเก็บไปผัดน้ำมันหอยต้องเก็บคืออ่อนอย่างนี้นะคะ คือให้อ่อนขนาดนี้ อย่างนี้คือผัดน้ำมันหอยอร่อยค่ะทำซุปก็ได้ค่ะ ทุกคนดูดอกหญ้าค่ะ ใครที่ชอบสีม่วงสีน้ำเงินนะคะ เต็มลานเลยค่ะเพื่อน เต็มลานเลยค่ะ เยอะมากเลย สวยค่ะ แล้วอันนี้เป็นอีกม่วง
หรือจะทำชุบแป้งทอดก็ได้นะคะเพื่อนๆ
อีกม่วงหนึ่งนะคะเพื่อน
อร่อยดีค่ะจัดไปค่ะ
อันนี้ก็เต็มลานเช่นกันนะคะ
ลองดูนะ
ยาวไปนู่นนะคะเพื่อน นู่นค่ะ สวยนะเพื่อนเนาะ